ถ่าย สี่สิบสาม คิวป่ะ
ใช่ถ่าย
ก็รู้สึกว่า โอ้โห
สี่สามคิว
เยอะพอสมควรแล้ว
ใช่ แล้วเราก็ใหม่ด้วยกันทั้งคู่
ตอนแรก อ่าใหม่ด้วยกันทั้งคู่
อืมได้แฟนคลับที่มากขึ้นด้วยเราก็ดีใจมากๆ เรารู้จักกันตอนคลาส
โอ้
acting
อ่าขาด acting
ร้องเพลงเพราะด้วยครับ
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จิมมี่จิตรพลนะครับ
ซีทวินันท์ครับ
เอออ่ะเป็นไงบ้างถามถึง feedback ซีรีส์เลยละกันเป็นไงบ้างผ่านมาแบบว่าเกือบครึ่งเรื่องแล้วเนาะ
ครับ ก็ อี พี เก้า ที่ผ่านมาก็คนดูก็ได้ขนลุกกันไปเรียบร้อยนะครับ
เอ่อ
ที่ได้เฉลยกันแล้วว่า ตอนนี้ปืนก็รู้แล้วว่าทะเลหน้าตาเป็นยังไง ได้รู้จักตัวตนของทะเลเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ก็อยากให้ทุกคนคอยตามดูด้วยว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
อืม
ว่าเอ้ย จะมีคนได้กลับโลกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่า แล้วมันก็เป็น อี พี ที่ผมว่ามันมีความ contrast อยู่ด้วย อยู่ในนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามกันครับผม
อ่าครับ
เป็นยังไงบ้างได้ไปอ่าน feedback แฟนๆในทวิตเตอร์ในแบบโซเชียลแบบเป็นยังไงบ้าง
โอ
อ๋อดีเลยครับดีเลยครับ
้ ดีเลยดีเลย
แฟนๆก็หนึ่งเซอร์ไพรส์ด้วย แล้วก็สองก็คือก็มีการมีบางส่วนก็ชื่นชมการแสดงของพวกเราก็พวกเราก็ขอบคุณมากๆนะครับ
อืม
ที่เห็นคุณค่าในสิ่งนี้ แล้วก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับ
ก็ดีใจครับ พอเห็นพวกคอมเมนต์แล้วก็ เออทำมาทำงานมาก็หายเหนื่อยแล้ว <laughs>
อืม <laughs>
มีแบบคำชมยังไงบ้างที่เราอ่านแล้วแบบเอ้ยใจฟูรู้สึกว่าเออเนี่ยมันคุ้มค่ากับที่เราทำงานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
เออ
ผมว่าทุกคอมเมนต์แหละ
ทุกคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์
เนาะแค่แค่เอาจริงเขาแค่เขาดูอ่ะ เราก็ดีใจแล้วครับแต่ว่าถ้ายิ่งดูแล้วคอมเมนต์หรือว่าให้ข้อคิดเห็น
อืม อืม
ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เราก็ดีใจฮะ
ใช่คอย support เราด้วย
ครับ
ใช่
สำหรับสองคนอะ feedback ที่ได้มามันเกินคาดกว่าที่เราแบบตั้งไว้แค่ไหน
โอ้เอาจริงๆก็เกินคาดหลายซีนนะ
อืม ครับ มันเกินนะ เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว
เกินคาดหลายซีน อ่าใช่
ด้วยว่าด้วยความที่เรา
เราก็ทำเต็มที่เออ
เออเราทำเต็มที่ของเรา แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเหมือนเหมือนเราทำหน้าที่ของนักแสดงอย่างเต็มที่แล้วใน
อืม
part ต่อๆไปเป็นหน้าที่ของคนดูอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนดูก็ทำหน้าที่นี้ออกมาได้แบบเราไม่ได้เราไม่คาดคิดว่าจะได้ขนาดนี้ก็ดีใจมากๆครับ
อืม อืม อืมครับ
ย้อนกลับไปตอนที่ทำงานเป็นยังไงบ้างมันยากมันง่ายแค่ไหน
โอ้
ยากยาก
ถ่ายถ่ายสี่สิบสามคิวป่ะ
ใช่ถ่าย
ก็รู้สึกว่า โอ้โหเยอะพอสมควรแล้ว
สี่สามคิว ใช่ แล้วเราก็ใหม่ด้วยกันทั้งคู่
ตอนแรก อ่าใหม่ด้วยกันทั้งคู่ก็รู้สึกว่า
อืม
เออ เราเราสองคนก็ผ่านอะไรมาเยอะพอสมควร
ใช่ แล้วเราก็ได้ประสบการณ์
<laughs> เออ
ใหม่ๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ดี ได้มิตรภาพที่ดีกลับมาด้วยครับ
ใช
แล้วก็รวมถึงได้แฟนคลับที่มากขึ้นด้วย
่
เราก็ดีใจมากๆ
ถ้า remind กลับไปอะยังจำได้ไหมว่าฉากไหนที่แบบกว่าจะผ่านมาได้ด้วยแบบน้ำตาด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
ผมจำผมจำทุกฉากที่ผมเล่นได้
อืม อืม
ยังไงมันมันผ่านมาแบบมีฉากที่แบบยากที่แบบกว่าจะผ่านมาได้
ฉากที่ยากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อาซีก่อน
ของซีถ้าถ้าส่วนตัวเองน่าจะเป็นฉากเอ่อจมน้ำที่ทะเลซึ่งมันจะมีถ่ายที่ทะเลด้วยแล้วก็ไปถ่ายอ่าที่สระว่ายน้ำด้วยซึ่งมันก็ต้องแบบเป็นตะคริวจริงๆแล้วซึ่งเราก็เป็นจริงๆนะตอนนั้นก็คือ คือเราแบบไม่ไหวแล้วจนแบบหายใจไม่ออกเขาก็รีบมาช่วยเพราะมันจะมีแบบพวกสกูบ้าเขาก็แบบเออมาช่วยแบบเครื่องหายใจเราก็อ่ะ โอเคแต่ช่วงนั้นก็เหนื่อยพอสมควรช่วงช่วงที่อยู่ทะเลก็ด้วยเหมือนกันครับ ครับ <laughs>
กลัวเลยไหมทำให้กลัวการลงทะเล
ไม่แต่แต่จำได้ว่ากินน้ำทะเลไปผมว่าเกินสามลิตรนะ
ไม่
<laughs> กินไปเยอะเหมือนกันใช่
อ่าแล้วจิมมี่ล่ะคะ
ของผมฉากที่ผมคิดว่ายากคือฉากที่ตอน อี พี เก้าเนี่ยครับไอฉากที่อยู่ที่ทะเลที่เราไปขอโทษกันที่ทะเล เพราะว่าเราจะต้องแข่งกับเวลาด้วย
อ่า
เพราะว่าสถานที่นั้นเราจะไปได้แค่ครั้งเดียว เรากลับไปถ่ายไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็เวลาถ่ายมันจะมีอยู่ประมาณแค่บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นประมาณเนี้ยครับแล้วก็เวลาที่เหลือเนี่ยน้ำเขาจะน้ำมันจะเริ่มขึ้นแล้วมันจะกลายเป็นทะเลหมดเลย ซึ่งเราเรามันจะไม่มีหาดทรายให้ถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นซีนที่ต้องใช้หลายมุมด้วยแล้วก็บทบทก็ค่อนข้างยาวด้วย
อ่าใช่
แล้วก็ต้องทำแข่งกับเวลาครับ
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรครั้งแรกก็เจองานหินทั้งคู่เลย เขาเรียกว่าอะไรเป็นการต้อนรับนักแสดงน้องใหม่ที่แบบว่ายากสุดๆเลยอย่างเงี้ย
ก็สำหรับผมผมคิดว่าดีนะ เราจะได้พัฒนาตัวเองไปได้เร็วครับ
เออ ใช่พอเออพอเจออะไรแบบหนักๆแล้วก็ผมว่าเรื่องอื่นก็น่าจะ
ถ้าเราผ่านไปได้อืม
พอได้แล้ว
ใช
พอปรั่บสภาพได้เออ
อ่าแล้วใน part ของทั้งคู่ล่ะตอนที่แบบว่ารู้จักกันแรกๆอะเป็นไงบ้าง
โอ้
เรารู้จักกันตอนคลาส acting
อาคา acting ใช่
ครับ
ก็รู้จักกันมาก่อน คือตอนนั้นอะ เราเข้ามาก็เจอเฮียจิมอยู่แล้ว แกก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าแกเป็นหมอ เราสุดท้ายแบบเออผ่านไปครึ่งคลาสอ้าวอ้าวเฮียเป็นหมอนี่หว่า
อ่า
แล้ว เอ่อที่เซอร์ไพรส์คือแกแกรู้ก่อนว่าแบบแกจะได้เล่นกับผม แกเลยเดินเข้ามาบอกว่าเออ ปีหน้าเล่นด้วยกันนะ ผมก็แบบอ้าวเหรอเออผมก็โอเคแอบตกใจเล็กๆ
ตกใจที่เขาเป็นหมอหรือว่าตกใจที่จะได้เล่นด้วยกัน
<laughs> เอ่อ ตกใจที่ได้เล่นด้วยกัน
เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นหมอใช่ครับ
<laughs> เออ
อ่าอ่าแล้วเราล่ะคะ first impression ที่มีต่อน้องเป็นไงบ้าง
First impression อ่ะ ตอนแรกๆอ่ะ ตอนแรกๆน้องน้องจะน้องจะค่อนข้างเงียบครับเพราะว่า
เออเงียบ ใช่ใช่
แล้วหลังๆอ่ะ หลังๆพอพอเราเริ่มรู้จักกันเริ่มเริ่มเรียน acting ด้วยกันเราเราเริ่มคุยกันมากขึ้นครับ ก็เลยรู้ว่าเอ้ยน้องน้องก็เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็ทำการบ้านอดทน แล้วก็ที่ที่สำคัญคือน้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่เสมอ ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องร้องเพลงเพราะด้วยครับ
เอออวยกันแล้วอวยกันแล้ว <laughs> ก็ลองเหรอ
ขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับ
<laughs>
ตอนนี้คือลอยถึงแล้วนะ
อ๋อเหรอ
เออ แล้วแบบว่าพอ อยู่ด้วยกันเห็นพัฒนาการของกันและกันเป็นยังไงบ้างอะ
โอ้แน่นอน
โอ
ทำงานมาด้
ครับ
้
วยกันอะ
แน่นอนแน่นอน
อืมเยอะ
ครับเพราะว่าด้วยความที่เราก็เริ่มต้นมาพร้อมๆกันเริ่มเราก็ใหม่ด้วยกันทั้งคู่ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทางด้านการถ่ายทำหรือว่าทางด้านการแสดงของเราเงี้ยเราก็ค่อยๆเห็นกันมาเรื่อยๆทั้งตัวทั้งตัวผมเองแล้วก็ผมก็มองเห็นตัวน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 ก็รู้สึกว่าเราก็เห็นแบบจุดบกพร่องของเราเราก็พยายามแบบแก้ไขทำให้มันแบบเออ up level ขึ้นมาพอรู้สึกว่า
อืม เรียกว่าเรียกว่าเราก้าวไปด้วยกัน
อ่าก็ไปด้วยกันใช่ครับ
อืม
ช่วยกันไหมแบบไปกองคนนึงแบบโอ้โหหมดพลังแล้วช่วยดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนเนี้ยพลังจะไม่ค่อยหมด
เอาเหรอ
ผมผมจะหมดก่อนเขาจะเป็นคนเข้ามาช่วยมากกว่าเขาก็คอยซับว่าไม่เป็นไรมึงแบบเอ้ยได้เอาหน่อยนิดนึง
เพราะว่าของบทบทของน้องอ่ะจะเยอะกว่าบทของผม
อ่า
เพราะว่าตัวทะเลเขาจะเป็นตัวเดินเรื่องไงฮะ
อ่า
อ่า
อืม
น้องจะเข้าซีนเยอะกว่าบทเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยพลังงานน้องก็จะ หายไปเยอะกว่าผมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไร
เออ แต่ได้ขนมจากเฮียมาเยอะครับขนมปัง <laughs> ขนมปังน้ำผึ้ง ครับ
ก็คือเอาขนมมาทำให้น้องแบบอารมณ์ดีขึ้นว่างั้น
อ่า ใช
ครับ
่
ถ้าถามเรื่องที่เราประทับใจโดยที่อีกฝ่ายอ่ะคิดว่าอีกฝ่ายยังไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไร
โอ้ผมว่าน่าจะน่าจะรู้กันหมดแล้วนะเพราะส่วนใหญ่แบบที่ผมบอกก็คือเฮียแกแบบแกรู้ว่าผมแบบเป็นยังไงแกแบบคอยเข้ามาช่วยคอยมาแบบคุยเพราะเวลาผมแบบเครียดแกก็จะเดินมาแล้วบอกเออไม่เป็นไรแบบช่วยปลอบใจคือคอย support กันเราเรารู้สึกว่าเอออุ่นใจแล้วมีพี่ชายคนหนึ่ง <laughs> อยู่ข้าง
เหนื่อยอย่างเงี้ยเขาแบบออกอาการให้เราเห็น ว่าเราเขาแบบเหนื่อย
อ๋อคือเหมือนที่พี่เอ็กซ์เคยบอกเนาะคือซีอ่ะจะเป็นคนที่ตาชัดอยู่แล้ว ครับ คือเวลาน้องเวลาน้องรู้สึกอะไรอ่ะตาตาน้องเขาจะชัดเพราะฉะนั้นผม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 มาชอบสังเกตคนอยู่แล้วผมก็จะดูออกอยู่แล้วว่าเอ้ยตอนนี้น้องเหนื่อยตอนนี้น้องดีใจตอนนี้น้อง happy อะไรอย่างเงี้ยตาน้องก็จะออกชัดเราก็จะเราเพราะเราก็สังเกตได้ครับ
แอบเห็นใน ในใน safe house ตอนนึงที่บอกว่าเขาคุณก็พยายามเข้าหาน้องอะไรอย่างเงี้ยพยายามเอออะไร
อ๋อ น้องก็เข้าหาผมเหมือนกันไม่ใช่ว่าเออ นึนใน safe house เราจะอารมณ์แบบคือด้วยความที่เราเข้าไปโดยที่เราก็ไม่ได้สนิทกับคนทั้งสิบทั้งทั้งเก้าคนเยอะขนาดนั้นเราก็ เราก็พยายาม คือไหนๆมันลงเรือด้วยลงลงเรือลำเดียวกันแล้วอยู่ต้องอยู่ด้วยกันเจ็ดวันเนี่ยเราก็ต้องทำงานหนึ่งทำงานให้เต็มที่
ๆไหนๆก็เออ เออ
สองคือเราก็ต้องสนิทสามคือ เราต้องได้มิตรภาพกลับมา ซึ่งซึ่งเราก็ประสบความผมผมผมถือว่าซีซั่นสามสำหรับพวกเราก็ถือว่า
ใช่
ประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วเกินเกิน่ความคาดหมายแล้วก็
ใช
เราก็เราก็สนิทกันจริงๆสิบคนแล้วก็สนิทกันจริงๆครับ
ซีซั่นสี่ไปต่อ
ซีซั่นสี่จบแล้วฮะ
เพิ่งจบเพิ่งจบ
จบแล้วฮะ ซีซั่นห้าเหรอครับอันนี้ต้องบอกพี่ถาครับต้องถามพี่ถาแล้วกัน
<laughs>
ครับ
ฝากด้วยครับ
แล้วสุดท้ายมีเรื่องอะไรที่อยากขอบคุณกันไหม ขอบคุณกันแล้วกันมีเรื่องที่แบบอยากขอบคุณ
<laughs> โอ้
อ๋อก็ขอบคุณซีครับที่คอยอยู่ตรงนี้ด้วยกันมาตลอดแล้วก็ผ่านปัญหาอะไรมาด้วยกันเยอะครับแล้วก็ ขอบคุณที่เราขอบคุณที่เราอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำงานด้วยกันอยู่นี้แล้วก็ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขครับ แค่นี้ก็ happy แล้วครับ
ซีก็ขอบคุณเฮียจิมที่แบบคือเข้าใจผมแล้วก็คอย support ผมอยู่เรื่อยๆก็ยังไงก็เป็นกำลังใจสำคัญของผมแล้วกัน ก็ขาดไม่ได้
โอเคงั้นสุดท้ายฝากซีรีส์แล้วกันได้เจอซีรีส์ตอนจบเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
ครับ
ครับก็ฝากซีรีส์ Vice Versa นะครับรักสลับโลกก็ on วันเสาร์ทุกวันเสาร์นะครับสองทุ่มครึ่งหรือดูย้อนหลังได้ที่ YouTube นะครับหรือ จี เอ็ม เอ็ม ที วี คือมันจะดูได้แบบทั่วโลกเลยตอนสองทุ่มครึ่งครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งฝากเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับสี่เพลงนะครับเพลงแรกเป็นเธอใช่ไหมของซีนะครับเพลงที่สองเพลงคู่ของเรา The Key นะครับเพลงที่สามของน้องอินดี้ชื่อไม่ชัดเจนครับแล้วก็เพลงสุดท้ายเพลงของผมเองนะครับ By My Side มีเพียงเธอครับ